จะลอเล่นแม่ละอุ่นได้ท่าเดี เว้ย เว้ย กูบอกว่าจะลอยเซ่เอาไว้เสียกับพี่ปะ
เมื่อวานเนี่ยนะคะเป็นผลกระทบจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอท่าสองยางที่จังหวัดตาก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปตรวจดูหมู่บ้านนะผมซึ่งแบบช่วงนี้นะผมคือแบบฝนกำลังแบบตกถล่มหนักนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าเกิดแบบน้ำท่วมตรงไหนบ้างนะผมเพราะว่าจุดที่ผมอยู่ตรงบ้านผมตรงนี้คือแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นเนินสูงของหมู่บ้านนะครับผมตรงที่ผมอยู่นะผมเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะผมว่าแบบมีจุดไหนแล้วก็ตรงไหนที่แบบดินโคลนถล่มหนักนะครับผมไม่รู้ว่าผมว่ามันจะเป็นอะไรยังไงครับผมแต่ว่าช่วงนี้คือแบบฝนแบบตกหนักมากแล้วจริงๆครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผมไป โอ้โหนี่นะครับทุกคนคือแบบขนาดแบบโอ้โหพี่เขายังต้องแบบใช้แบบอะไรนะผมเสื้อกันฝนเสื้ออะไรต่างๆแต่เมื่อก่อนที่ชอบผัดโดเกิดจ่อแรกๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับผมมา ทุกคนตอนนี้เรากำลังขับรถออกมาแล้วนะผม กำลังลงจากเขานะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู แบบนี้นะครับผม เฮ้ยทุกคนเฮ้ยน้ำท่วมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเฮ้ย ผมจะไปยังไงล่ะทีนี้โอ้โหทุกคน แค่จุดแรกนะเนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านค้านะทุกคนคือแบบไม่รู้ว่าแบบเขาใช้ชีวิตหรือว่าอยู่อะไรยังไงนะผมคือเดี๋ยวเรามาดูครับผมโอ้โหน้ำแบบค่อนข้างจะลึกอยู่ครับผมเฮ้ยเฮ้ยตกหลุมโอ้ทุกคน ตกหลุม เดี๋ยวก่อนทุกคน อุ้ยลึกมาก อุ้ย โอ้ โอ้ อุ้ยมอเตอร์ไซค์จม โอ้ โห โอ้เลื่อน โอ้โหทุกคน เดี๋ยวขอจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ก่อนครับผม ค่อนข้างที่จะอันตรายครับผม เฮ้ยทุกคน โอ้โห ดีนะผมดีที่แบบน้ำยังไม่แบบท่วมขึ้นถึงร้านนะครับเนี่ย โอ้โหมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันครับอุ้ย อุ้ย อุ้ย ทุกคนโอ้โหดีนะผมข้างในร้านคือแบบพี่เขาป้องกันไว้ดีนะผมน้ำท่วมถึงหรือยังครับผม
อ๋อใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใช่ไหมครับผม
ครับผม
โอ้โห
ถ้าตกลงมาไอ้
แรงๆอีกหน่อยนี่ขึ้นหมดเลยใช่ไหมตอนนี้
ก็ ขึ้น
โอ้โห บ้านผมมันสูงหน่อยนะครับผม
ครับผม
อันเนี้ยโอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะดูทุกคน ดีนะเนี่ยอันนี้ดีที่แบบ พี่เขาเตรียมการไว้นะผมแต่ถ้าหนักกว่านี้ก็ขึ้นหมด
ก็ ขึ้นเนี่ย <laughs> ท่วมเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้คือแบบขนาดแค่แบบลงดอยมานะทุกคนลงจากบ้านลงมาเนี่ยโหตรงถนนเนี่ยแทบจะใช้งานไม่ได้เลย
ครับผม
ใช่ครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดูจุดอื่นๆดูนะ เราจะลองไปดูจุดอื่นๆดูนะผมคิดว่าน่าจะมีจุดที่แบบแย่กว่านี้นะผมโอเคแต่เราก็หวังว่าแบบจะไม่แบบเกิดเหตุการณ์อะไรหรือว่าแบบ อะไรต่างๆนะก็หวังว่าแบบ ฝนมันจะคลี่คลายลงไปนะทุกคน โอ้ โอ้ทุกคน ดูนะ น้องๆเขาต้องแบบเดินด้วยความระมัดระวังอันตรายไหมครับผมหน้าฝนน้ำท่วมอย่างนี้หนู โอ้เดินระวังนะครับผม อุ้ย โอเคทุกคนดูว่าผมน้ำขึ้นจนแบบน้องเขาต้องเดินอย่างนั้นเลยนะโอ้ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ครับผม โอ้โหทุกคนคือแบบตอนนี้คือแบบเขาปิดบ้านหนีเลยนะครับผมเขาน่าจะแบบป้องกันน้ำท่วมกันครับผมการน้ำท่วมนะเขาแบบรีบปิดบ้านกันเลยอ่ะ อุ้ยคือแบบฝนหนักจริงๆนะเมื่อกี้ฝนถล่มลงมาหนักมากๆครับทุกคน ดูเขาปิดบ้านกันหมดเลยนะเนี่ย โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ย คนไม่ใช่เหรอนู่น เฮ้ย เฮ้ย เป็นไร หมอ มาทำอะไรตรงนี้ ฮะ
ขาครับ
อะไรนะโดนอะไร
ไม่รู้ขาครับตรงนี้น่าจะมีท่อครับ
แล้วมาเดินอะไรตรงนี้ทำไมฝนตกอ่ะ ไหนเป็นอะไรไหน โดนอะไรตกท่ออีแดงเลยอ่ะเดินไหวไหมหมอ
ไม่ไหวครับพี่
เนี่ยกลับไปเดี๋ยวโดนแม่ตีอ่ะ
แน่นอนครับ
ชอบดื้อ มา เดี๋ยวกลับไปส่งบ้าน เจ็บอยู่ไหม ฝนตกอะไรฟ้าร้องอะไรมออย่าแบบมาเล่นอะไรอย่างนี้ เนี่ย บอกแล้วรู้ว่าชอบฝน เป็นไงโอ้โหแดงเลย น่าจะเป็นหลุมบ้างมอโอ้โหไหวไหม พักก่อนสักหน่อย โอเคนะครับทุกคนก็เข้าใจแล้วผมตอนเด็กๆคือแบบเราก็เวลาเจอฝนเจออะไรคือแบบเรากับเพื่อนๆก็แบบชอบน้ำชอบเล่นอะไรต่างๆครับผมแต่คือแบบมันก็ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าในฝนหรือว่าในน้ำขุ่นหรือน้ำอะไรอย่างงี้คือแบบคือเราไม่รู้ว่าแบบใต้น้ำมันมีอะไรบ้างนะผมคืออยากจะเตือนหรือว่าใครมีเพื่อนใครมีน้องก็แบบเวลาเจอเขาแบบเล่นฝนเล่นน้ำเล่นอะไรก็คือแบบต้องแบบเตือนหรือว่าดูแลเขานะครับผมแต่ตอนเด็กๆคือแบบเวลาเจอฝนคือแบบก็วิ่งเล่นหรือว่าปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนๆกับอะไรนะผมแต่ว่าเราก็บางทีแบบตรงไหนที่แบบมีน้ำท่วมอะไรคือเราก็ไม่รู้นะว่าแบบมันมีอะไรอันตรายบ้างครับผม โอ้โหนี่นะทุกคนคือแบบซากปรักหักพังครับผมดูครับผม โอ้โหโคตรลึกเลยครับผม สวยยก สวยยก ไฟถล่มนะทุกคน ใครแบบอยู่แบบใกล้ป่าใกล้เขาหรือใกล้น้ำทุกคนคือแบบ ระมัดระวังตัวนะผมเพราะว่าคือแบบดินโคลนหรือว่าแบบสิ่งธรรมชาติอย่างนี้นะผมมันมีโอกาสตลอดหรือว่ามีโอกาสเสมอนะผมที่แบบมันจะพังลงมาหรือถล่มลงมา โอเค อันนี้ก็คือแบบ ร่องรอยนะผมคือแบบดินถล่มนะทุกคนคือแบบค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ค่อนข้างที่จะอันตรายครับทุกคนดูร่องลึกลงมาเลยนะเนี่ย อุ้ย โห เนี่ย โห ร่องลึกมากๆทุกคน นี่นะดูร่องรอยถล่มนะผมดีนะตรงจุดนี้คือแบบไม่มีผู้คนนะผมตอนมันถล่มลงมานะแต่อีกจุดหนึ่งคือแบบที่มันถล่มลงมาเหมือนแบบคนจะตกลงไปด้วยนะครับผม โอ้โหทุกคนอุ้ย น้ำไหลเริ่มเชี่ยวขึ้นแล้วนะทุกคนแล้วก็เริ่มอันตรายขึ้นด้วยนะครับผมดูอันนี้คือแบบ แม่น้ำเมยคือแบบก็เริ่มใหญ่ขึ้นตลอดเลยนะทุกคนดูใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยแล้วก็น้ำขุ่นมากซึ่งแบบช่วงนี้เป็นแบบค่อนข้างที่จะอันตรายนะเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับผมคือเราดำลงไปก็ไม่เห็นอะไรนะดูขนาดแค่แบบผมจุ่มมือลงมานะโห แล้วก็โอ้โหวันนี้นะทุกคนคือแบบเด็กๆหรือน้องๆนะผมขอแบบบอกไว้เลยนะผมเวลาแบบจะเล่นน้ำในหน้าฝนหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าตากฝนอะไรนะผมเวลาแบบเจอน้ำหรือว่าแหล่งน้ำท่วมหรือว่าอะไรต่างๆนะผมคือแบบต้องใช้ความระมัดระวังนะผมหรือว่าคืออยู่กับผู้ใหญ่นะและก็หลีกเลี่ยงการอยู่แบบริมแบบหน้าผาหรือว่าแบบดินที่แบบมันพร้อมจะทรุดตัวนะครับผมนั่นแหละขอบอกไว้แล้วผมโห โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะทุกคนคือแบบพามาดูร่องรอยดินถล่มนะคือแบบอาจจะมีแบบคนบาดเจ็บนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยคือแบบเราได้แบบถ่ายคลิปถ่ายทอดออกไปให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมได้เจอนะผมก็ระมัดระวังตัวได้นะผมโอเคทุกคนก็เจอกันใหม่ครับผมโอ้โหดูคือแบบซุงไม้ซุงอะไรคือแบบ ถล่มยับลงมาเลยทุกคน
เฮ้ยใครอะ เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ย พี่ พี่ อุ้ย
อะไร
อ้าวลูกพี่
กำลังแช่น้ำแร่ธรรมชาติฝนตกใหม่ไม่รู้มันจะมีแร่ของมันอยู่เนี่ย
โอ้โห
กำลังแช่นิดนึง
ไอเราก็นึกว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่าแช่น้ำ
แช่น้ำแร่เฉยๆ
โอ้โห
ใช่
นั่นไปแล้ว